สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนนราสิกขาลัยค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำโรงเรียนนราสิกขาลัยไปกันเลย
นี่นะครับคือโรงยิมของเรานะครับ โรงยิมของเราเป็นสถานที่โรงยิมอเนกประสงค์นะครับ สามารถเล่นได้ทุกกีฬาครับ ไม่ว่าจะเป็นแบดแบดมินตันวอลเลย์บอล ฟุตซอลก็เล่นได้นะครับ และยังสามารถใช้ในการประชุมต่างๆ ได้ด้วยครับ นี่นะครับคือหอประชุมของเรา ใช้สำหรับในการทำกิจกรรมต่างๆ และการประชุมต่างๆนะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็น โรงอาหารนะครับสำหรับนักเรียนทั่วไปสามารถมากินอาหารได้ข้างล่างนี้ครับ นี่นะครับคือป้ายบอกทางของโรงเรียนนะครับ ทางนู้นไปอาคารสอง เฉลิมพระเกียรติก็ทางนู้นนะครับหอสมุดนะครับ แล้วก็อาคารทบีน้ำมนต์ก็ไปทางนู้นครับ ส่วนอาคารหลังนี้นะครับคืออาคารอาคารหนึ่งนะครับ ส่วนชั้นข้างล่างชั้นแรกนี้ครับจะเป็น ศูนย์ทำงานของคณะครูนะครับ เป็นห้องทะเบียนต่างๆครับ อันนี้นะครับคือห้องสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนนราสิกขาลัยนะครับ ไปกันต่อเลยครับ ส่วนข้างหลังนี้นะครับคือห้องคหกรรมนะครับ มีอุปกรณ์ในการทำอาหารครบครันครับ สามารถมาทำอาหารได้ มีทั้งแก๊สกระทะตะหลิวหม้อกรรไกรมีหมดนะครับ ส่วนนี้นะครับคือโรงอาหารโรงอาหารที่สองนะครับสำหรับ เพื่อไม่ให้โรงอาหารนั้นแออัดเกินไปนะครับ เราก็จะ มากินตรงนี้ได้นะครับ
อันนี้จะเป็นอาคารสามนะครับ อาคารสามข้างล่างจะมีสหกรณ์โรงเรียนนะครับ แล้วก็มีธนาคารโรงเรียนนะครับ แล้วก็ชั้นสองจะเป็นหมวดสาระภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ชั้นสามจะเป็นหมวดสังคมนะครับ แล้วก็ชั้นสี่ก็จะเป็นอังกฤษเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาอาคารต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นหอสมุดเฉลิมพระเกียรตินะครับ เป็นห้องสมุดนะครับ ข้างล่างจะเป็นห้องสมุด แล้วก็ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูห้อง To be กันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นอาคารของห้อง To be number one ของโรงเรียนนราสิกขาลัยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลานโดมนะครับ ลานโดมของโรงเรียนนราสิกขาลัยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นอาคารสีม่วงเป็นอาคารสองนะครับ อาคารสองนี้อ่าเป็น ข้างล่างเป็นห้องพยาบาลนะครับ แล้วก็ ข้างบนก็จะเรียนภาษาไทยนะครับ แล้วก็คณิตศาสตร์นะครับผม
และวันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์ทัศนคติของรุ่นพี่ที่นี่นะครับ ว่ามีต่อโรงเรียนอย่างไรนะครับ อ้าวมาเจอพี่สุดสวยจากโรงเรียนนสนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ดิฉันนางสาวสุหดามามานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ
อ๋อพี่สุฮาดาครับได้ข่าวว่าพี่นี่เรียนนสตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าพี่สุหดานะคะสนใจ โรงเรียนนาราศึกษาลัยเป็นอย่างมาก อย่างหนึ่งที่สนใจมากที่สุดก็คือทุนการศึกษา มีการสนับสนุนให้แก่ผู้ด้อยโอกาส แล้วก็ มีการสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะ
อืมครับ แล้วพี่ว่าจุดเด่นของนสคืออะไรครับ
จุดเด่นของนสก็คืออย่างหนึ่งเลยนะคะ กิจกรรมด้านวิชาการแล้วก็ด้านวิชาการที่เห็นได้ชัดๆก็คือโครงงานคุณธรรมของโรงเรียนเราจะทำให้เด็กทุกคนมีคุณธรรมจริยธรรมค่ะ
อืมครับ แล้วฝากพี่สุฮาดาแนะนำกับน้องๆที่กำลังจะเข้าศึกษาต่อในนสด้วยครับ
ค่ะน้องๆที่สนใจนะคะที่อยากเข้ามาศึกษาต่อในโรงเรียนนราศึกษาลัยของเรานะคะหรือรั้วน้ำเงินเหลืองของเรานะคะก็สามารถมาสมัครกันได้เลยนะคะจะบอกว่าทุนการศึกษามีอีกเพียบเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอบคุณครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้พี่อยากจะบอกว่าสำหรับใครที่อยากจะสนใจอยากจะลองมาสัมผัสกับโรงเรียนนาราสิกขาลัย ก็ติดต่อได้ที่ เอ็น เอส พี อาร์ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ